สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 30 นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 1 นะใครที่ มีลุ้นนะฮะบางคนก็เรียกว่าเป็นวันที่มีความหวังนะครับก็แล้วแต่นะฮะบางคนก็ไม่ได้เล่นลอตเตอรี่หรือว่าหวยนะครับเขาก็ชอบฟังอย่างเดียวก็มีนะฮะ อย่างผมนี่ยังเคยบอกเสมอนะฮะผม ก็เรียกว่างวดละใบนะฮะงวดละใบแล้วก็หยิบเลยนะครับคือไม่ได้ดูอะไรนะครับก็ เหมือนกับทิ้งไว้เฉยนะครับบางทีนะเก็บมาฮะซื้อไว้เฉยนะฮะแล้วก็ 3-4 เดือนทีนะฮะก็มาตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะฮะคือแบบไม่ได้หวังทางนี้เพราะว่าดวงไม่ได้มีทางนี้ฮะดูดวงแล้วนะครับมันไม่ได้ลุ้นทางนี้นะฮะ แต่แล้วแต่ช่วงนะฮะแต่ว่าช่วงปีนี้ไม่มีดวงเรื่องนี้เลยก็เลยสบายใจหน่อยนะฮะไม่ต้อง ลงทุนอะไรเยอะเรื่องนี้นะฮะโอเคนะแล้วก็นะฮะในช่วงวันนี้นะครับอ๋อแต่ ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เรื่องของสี่ราศีดวงเดือนตุลาฮะดีกว่าช่วงเดือนกันยานะฮะอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่า ถือว่าเวลาดูดวงพวกนี้นะครับผมก็จะเอาดวงโดยรวมทั้งหมดนะฮะของเดือนกันยากับโดยรวมทั้งหมดของเดือนตุลาครับมาแปะเทียบกันเลยนะครับแล้วก็วัดกันเลย นะครับแล้วแต่ราศีนะครับดูบวกลบคูณหารบวกลบคูณหารไปเรื่อยครับจนสุดท้ายกลั่นมาได้4ราศีนะครับที่ ในชัดเจนเลยนะว่า มันดีขึ้นนะฮะบางคนจะเป็นดีเรื่องงานบางคนดีเรื่องเงินนะฮะบางคนดีเรื่องของความรักนะฮะใดๆก็แล้วแต่นะครับมันก็มีจังหวะที่ สบายใจขึ้นนะครับหายใจหายคอได้ดีขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ใช่โล่งโปร่งใจเลยเพราะว่าบางคนชีวิตแบบกันยานี่อยู่ก้นเหวนะครับแต่ว่าจะให้แบบดีเลยคืออยู่บนยอดเขาเลยคงยากบางทีอาจจะแค่ขึ้นมาบนปากเหวก็สบายใจแล้วเนี่ยก็คือเรียกว่ามันดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาด้วยการเปรียบเทียบเดือนต่อเดือนนะครับสี่ราศีเนี้ยโล่งโปร่งใจมากที่สุดก็ลอง เข้าไปดูก็ได้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ ยังเตือนนะครับในเรื่องของดาวพุธกับดาวศุกร์นะครับที่มันเข้าโคจรย้ายตั้งแต่วันที่28นะครับวันที่28ดาวพุธกับดาวศุกร์เขาย้ายวันเดียวกันนะครับวันดาว2ดวงเนี้ยมันก็เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเรื่องของงานเรื่องของความรักอะไรใครหลายๆคนนะฮะ แต่ก็ต้องเตือนเพราะว่าดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์เมื่อไหร่ที่คุณได้ยินคำว่าศุกร์กับเสาร์เจอกันเนี่ย ให้เราตั้งข้อสังเกตแล้วฮะว่ามันจะมีปัญหาโดยรวมนะครับเด่นๆก็เรื่องความรักหรือครอบครัวนะฮะแล้วก็เด่นๆอีกอย่างคือเรื่องของ เงินนะฮะแต่ว่าแต่ละราศีมันก็มีโอกาสที่จะวุ่นวายวุ่นวือหรือว่าวุ่นนะครับแตกต่างกันนะฮะบางราศีก็แค่ผิวๆสบายๆนะฮะแต่โดยรวมบอกก่อนว่าระวังปัญหาในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเรื่องของเงินทองหรือว่าอาจจะถูกเลื่อนนัดผิดนัดถูกมิจฉาชีพมาหลอกลวงนะครับเรารู้ดวงล่วงหน้าเพื่อป้องกันนะฮะเพื่อแก้ไขนะครับแล้วก็เรื่องความรักอันนี้ก็ต้องเตือนเพราะว่าดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์เนี่ยความลับแตกความลับเปิดเผยนะครับแล้วก็มีเรื่องอึดอัดใจไม่สบายใจเกี่ยวข้องชีวิตคู่ด้วยนะฮะหรือมีการเรียกว่าแยกทางก็มีนะครับมานะครับโอเคนะเราจะได้รู้ดวงล่วงหน้าโอเคนะช่วงนี้ มีอะไรประคองแฟนเราก่อนนะครับมีอะไรอย่าเพิ่งเคลียร์นะฮะเคลียร์แล้วแตกแน่มีอะไรให้สบายใจก็ทำยังไงก็ได้นะฮะที่อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีอะไรก็ให้อภัยแล้วก็เมตตาเยอะๆนะครับนี่มันจะช่วยได้เยอะนะครับโอเคเนาะ มาดูนะครับเรื่องของเลขราศีมงคลครับมีดังนี้ครับเลขแรกนะครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือ เลข1นะครับเริ่มที่1นะครับ เลขต่อมาครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีพิเศษครับคือเลข6นะครับเลข1นะเลข6นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข3นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายนะครับคือ เลข7นะครับโอเคนะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข4นะฮะส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีหนึ่งนะฮะสีแรกคือสีฟ้านะครับสีต่อมาคือสีดำนะฮะสีต่อมาคือสีชมพูนะครับ สีสุดท้ายครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือสีส้มนะครับแล้วก็สีที่เลี่ยงนะครับหรือว่ามักไม่ค่อยใช้กันนะครับคือสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับเลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลถ้าคุณจะทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะบางทีคุณอาจจะต้องการทำอะไรที่ ไปติดต่อคุยงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องก็ตามเหมือนก็แค่เลี่ยงแค่สีเดียวก็อย่าไปซีเรียสเครียดมากเราก็เปลี่ยนสีแค่นั้นฮะเนี่ยมันก็สร้างความสบายใจอย่างน้อยนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ครับ <coughs> เมื่อสักครู่นี้นะครับโทษทีครับ <coughs> เราพูดถึงเรื่องของดาวศุกร์ เล็งดาวเสาร์ถูกไหมฮะ คือเรื่องความรักนะฮะรู้ไหมว่า ให้เราคิดเล่นๆนะฮะ เขามีสถิตินะครับคือก็เรียกว่าเรื่องของการทำสถิตินะครับ ทะเบียนของ ประเทศเราเลยนะฮะ เขาวิจัยแล้วว่ามันมีอยู่4เรื่องที่ทำให้ชีวิตคู่ เลิกลาหย่าร้างหรือว่า เรียกว่าขาดจากกันนะฮะลองนึกในใจสินะฮะว่า หนึ่งในนั้นมีอะไรบ้างที่ทำให้คนเราเลิกกันนะครับนะลองนึกนะฮะแล้วมันมีอันดับ1 2 3 4ด้วยนะ ฉะนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ อันดับ <laughs> เล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะอันดับ4นะฮะก็เรียกว่ามันเป็นเรื่องของแปลกนะ ที่ทำให้เลิกกันนะฮะยาเสพติดนะฮะแปลกดีนะ เราก็อาจจะไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้นะฮะ เราก็เห็นคนเลิกกันเป็นเรื่องอื่นๆมากกว่านะฮะแต่ว่าโดยรวมทั้งประเทศนะครับอันนี้คือโดยรวมทั้งประเทศนะครับ อันดับ4นะฮะคือเรื่องยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหานะโอ้มันก็น่ากลัวมากกันเนาะถ้าใครที่แบบมีคนในบ้านนะครับมีเรื่องยาเข้ามาเพราะว่ามันก็ ก่อให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างบานปลายนะครับมันไม่ใช่แค่อย่างเดียวมันก็ไปลามเรื่องเงินไปลามเรื่องของโอ้โหเยอะแยะนะครับนี่คืออันดับ4นะฮะอันดับ3เรื่องอะไรฮะเรื่องของการไม่รับผิดชอบไม่ ดูแลครอบครัวนะฮะก็คือ ฉันกินของฉันคนเดียวนะฮะและฉันก็ ไม่แบ่งปันแฟนหรือก็ฉันก็ไม่ได้ดูแลนะครับเรื่องต่างๆให้กับแฟนหรือให้กับลูกนะครับมันอยู่ไปนานๆมันก็ไม่ไหวนะฮะฉันต้องดูแลฉันคนเดียวพออะไรเงี้ยนะ เธอก็ดูแลลูกไปดูแลพ่อแม่เธอไปอะไรเงี้ยมันก็มีนะฮะนี่คืออันดับ3นะฮะที่เลิกกันนะมันก็มีนะเราลองนึกดูนะฮะบางทีมันก็เกี่ยวด้วยนะฮะบางทีอยู่ด้วยกันมันก็ต้องช่วยกันเนาะ อะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าอย่างน้อยก็ช่วยกันทางใดทางหนึ่งบ้างนะฮะอันดับ2รู้ไหมเรื่องอะไรครับอันนี้สำคัญนะฮะคือมีกิ๊กนะฮะคือมีคู่ซ้อนนะครับนี่คืออันดับ2นะฮะเพราะฉะนั้น ผมนึกว่าอันดับ1นะฮะไม่นะอันดับ1ต่างกันเลยนะฮะเพื่อนๆรู้ไหมอันดับ1คืออะไรนะครับอันดับ1ที่คนเลิกลาหย่าร้างกันอันดับที่1นะฮะคือ ทำร้ายกันนะครับนี่คือการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะครับเนี่ยมันก็แปลกดีนะครับเราก็นึกว่าเป็นอันดับหลังๆนะครับคงไม่ใช่1หรอกนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันแปลกนะครับอันดับ1นะครับคือการทำร้ายกันนะครับ ทำร้ายคนในครอบครัวนะฮะทำร้ายแฟนทำร้ายลูกนะฮะตบตีนะครับเนี่ยเมามานะครับหรือไม่เมาหรือโมโหอะไรนะฮะเนี่ยครับคือสิ่งที่บางทีมันเป็นรากฐานของครอบครัวนะเราจะเห็นทำไมเด็กช่วงนี้ทำร้ายหรือว่าเด็กมีความก้าวร้าวหรือว่าอะไรก็ตามครับบางทีมันมีการเลียนแบบนะครับฉะนั้นเราก็รู้แบบนี้นะฮะมันเป็น4เรื่องที่ทำให้เลิกลาหย่าร้างกันนะฮะแล้วมีสถิติแปลกอย่างครับในเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างรู้ไหมฮะว่าอะไรคือถ้ามีการทะเลาะนะฮะหรือว่าเรียกว่าถ้ามีเรื่องของนี่ดีกว่าถ้ามีเรื่องของการจดทะเบียนนะครับ100คนทายซิว่าผ่านไปนะฮะจะ เลิกกันกี่คน ลองนึกในหัวครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ50คนนะครับคือครึ่งหนึ่งเลยใครที่จดทะเบียนนะครับสถิติคือจะหายไปนะครับ50คนนะฮะหรือ50คู่นะครับโหเยอะนะเยอะมากนะฮะเมื่อ10ปีที่แล้วยัง หายไป1ใน3นะฮะพอมาปีนี้นะฮะปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยหายไปครึ่งนึงเลยนะครับแปลว่าเรื่องของการจดทะเบียนนี่เป็นเรื่องที่บางทีบางคนบอกไม่ใช่คำตอบแต่บางคนบอกมันเป็นคำตอบนะฮะเรื่องสินทรัพย์ในการที่อยู่กินต่อไปนะครับ นี่นะฮะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าไปอ่านสถิตินี้มา ซึ่งมันก็ เข้ามาใกล้ตัวนะฮะชีวิตคู่หรือว่าชีวิตครอบครัวของทุกคนนะครับฉะนั้นก็ลองไปพิจารณาดูนะฮะใครที่มีคู่มีแฟนนะครับไอ้4ข้อนี้ต้องระมัดระวังนะฮะหรือใครที่มีข้ออื่นเรามาเขียนให้คุยนะฮะปัญหาที่จะเลิกกันนอกจากเรื่องความรุนแรงเรื่องของการมีกิ๊กเรื่องของไม่ดูแลครอบครัวแล้วก็เรื่องของยาเสพติดแล้วนะฮะเรื่องอะไรอีกนะฮะมีไหม ลองเขียนมาฮะใครที่เคยเลิกกันนะฮะด้วยนอกจาก4สาเหตุนะครับมีเลิกกับแฟนด้วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ ลองเขียนดูซิฮะมาดูซิว่ามีอะไรตรงกันไหมนะครับในแต่ละเพื่อนแต่ละคนนะฮะ เรื่องอะไรที่ทำให้เราเลิกลากันนะครับ นอกจาก4ข้อดังกล่าวนะครับโอเคนะฮะวันนี้วันหยุดสบายๆนะฮะไม่รู้สบายเปล่าเอาเรื่อง ครอบครัวมาคุยนะครับ ก็ดูแลพักผ่อนร่างกายกันนะฮะแล้วก็มีอะไรก็พยายามนะครับช่วงนี้ให้กำลังใจกันและกันนะครับเพราะว่า3เดือนสุดท้ายเป็น3เดือนรอยต่อของชีวิตของใครหลายคนนะฮะบางคนจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยนโอ้โหเยอะแยะนะฮะ ก็มันจะต้องเติมกำลังใจแล้วมันจะมีความเครียดส่งไปให้อีกคนหนึ่งในครอบครัวนะครับฉะนั้นช่วงนี้ให้กำลังใจกันเยอะนะฮะเมตตากันเยอะนะครับให้อภัยกันเยอะนะครับโอเคนะช่วงนี้คนจะสติสตังช่วงนี้ไม่ค่อยมีแฟนเราช่วงนี้อาจจะงงๆโกงๆเบอร์ๆนะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับโอเคนะฮะไปละ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลครับพิจิกธนูฮะเริ่มที่ตุลนะครับวันนี้กิจกรรมภารกิจนะครับสิ่งใดที่ทำต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่ราบรื่นนะฮะ วันนี้มีอุปสรรค อาจจะเป็นเรื่องการเดินทางหรือการนัดหมายหรือว่าคุยอะไรก็ตามหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับมันเป็นเรื่องจุกจิกแต่ว่าน่ารำคาญนะครับแสดงว่าวันนี้ต้องเตรียมการให้พร้อมแล้วก็เตรียมอารมณ์ให้พร้อมนะครับในเมื่อ วันนี้มันไม่คล่องตัวนะครับ เราก็เตรียมแผนสำรองหรือว่ายืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่นแผนการหรือว่าแผนงานที่จะเดินทางหรือจะทำอะไรในวันนี้นะฮะเพราะว่าถ้ามันไม่ราบรื่นหรือว่ามันมีปัญหาเราก็จะได้เตรียมแผน2หรือว่าเตรียมปุบปับฉับพลันก็ยังได้แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าโอเคนะวันนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นในบางเรื่องนักนะฮะแต่ไม่ใช่โอ้โหทุกเรื่องแย่หมดไม่ฮะ มันจะมีบางเรื่องนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าต้อง เหนื่อยหน่อยในการแก้ปัญหาปุบปับฉับพลันนะครับ อย่างนี้คือภาพรวมของวันนี้นะฮะ ถ้าเรามาเจาะเรื่องงานนะครับมันก็จะคล้ายๆกันก็คือช่วงนี้งานวุ่นวายวุ่นวือนะครับอะไรที่มันไม่ค่อยลงตัวนะครับบางทีเราคาดหวังทำอะไรก็ตามอยู่ๆมันก็ไม่สำเร็จหรืออยู่ๆมันก็มีปัญหานะฮะแล้วก็มีอะไรที่ปุบปับฉับพลันให้ต้องรีบดูแลแก้ปัญหานะครับ แต่สุดท้ายก็เคลียร์แล้วก็ แก้ปัญหาได้นะครับช่วงนี้ผู้ใหญ่จะสร้างปัญหานะฮะ หัวหน้าผู้บังคับบัญชารุ่นพี่นะครับถ้าอยู่ที่ทำงานนะฮะหรือคนที่ตำแหน่งสูงกว่าหรือคนที่อายุมากกว่า ส่วนคนที่ ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่บ้านนะฮะก็อาจจะเป็นบุพการีนะฮะหรือว่า ปู่ย่าตายายนะฮะก็ท่านก็จะ มีอะไรที่ทำให้เราแบบขุ่นเคืองอารมณ์นะครับฉะนั้นแปลว่าวันนี้ ผู้ใหญ่แหละนะครับจะสร้าง ปัญหาให้กับเรานะครับโอเคนะอย่าไปต่อว่าท่านนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับมีดวงนะครับวันนี้ถ้าจะเดินทางไปไหนก็บอกให้เผื่อเวลาไว้นะครับอย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะฮะแต่ว่าถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะครับในภารกิจที่ทำ อาจจะเป็นอุปสรรค1 2 3 4อะไรก็ว่ามานะครับที่เราไม่คาดคิดแต่ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้านะครับเราก็จะได้เตรียมการพร้อมว่าโอเคนะวันนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวแก้หน้างานเดี๋ยวแก้อย่างนู้นแก้อย่างนี้นะครับโอเคนะครับเรารู้ดวงล่วงหน้าก็นี่แหละข้อดีครับประการต่อมาฮะระยะนี้ ในเรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่าย ส่วนตัวเยอะนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนู่นนี่นั่นนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับส่วนตัวช่วงนี้จะเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ข้อดีมันก็ยังพอจะหมุนได้ทันนะครับแต่ระมัดระวังนะครับมันก็ยังมาเรื่อยๆนะฮะในช่วงนี้นะโอเคนะครับ safe ดีๆค้าขายช่วงนี้จะฝืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อมาความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดในดวงเด่นนะครับทำกิจกรรมอะไรก็ตามช่วงนี้มีคนชอบหรือคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีกับเรานะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่นนะฮะช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดกับแฟนหรือว่าขอให้ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาก็ happy มีความสุขดีนะครับแล้วก็ระยะนี้ระมัดระวังคนใส่ร้ายใส่ความหรือว่าคนก็จะผิดนะมีอะไรให้คุยกันดีๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านยินดีสวครับระวังเป็นหวัดนะฮะแล้วก็ภูมิแพ้รวมถึงท้องผูกท้องเสียนะครับต่อมาฮะชาวราศี พิจิกครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดี ในการเดินทางนะครับดาวหลายดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งเสริมดวงของเรานะครับนั่นแปลว่าถ้าเราจะทำอะไรพิเศษพิเศษนะครับก็สามารถทำได้สิ่งใดที่เราคิดที่เราหวังที่เราตั้งใจนะครับให้ทำนะครับ แนวโน้มสำเร็จมีดวงความสำเร็จในเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญด้วยนะครับผมมองว่าคนราศี พิจิกนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นปัญหานะฮะปัญหาคืออารมณ์ตัวเองนี่แหละนะฮะที่คือปัญหานะครับดาวประจำตัวคนราศีพิจิกคือดาวอังคารโคจรช่วงนี้เป็นมหาจักรอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ไว ขี้รำคาญนะฮะเจอดาวอาทิตย์ไม่ค่อยถูกกับดาวประจำตัวของเรา มันก็ทำให้เราหงุดหงิดใจนะฮะมีผู้ใหญ่หรือว่าใครที่ทำให้วันนี้มันไม่ค่อยราบรื่นนะฮะมันมีดาวพุธมาแปะกับดาวอังคารไม่ค่อยถูกกันช่วงนี้อารมณ์แรงปากไวหรือว่ามี เรียกว่ามีคนพูดจะไม่เข้าหูนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือ อารมณ์ตัวเรานะฮะมันจะมีคนมาบิ้วอารมณ์ให้เราหัวร้อนได้ง่ายนะอันนี้เรารู้ดวงล่วงหน้าก็ป้องกันแก้ไขได้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จแต่ถ้าเรื่องของเงินทองสำเร็จนะฮะ ใครที่แบบติดขัดเรื่องเงินทองมันจะไหวไหมก็ไหวนะฮะ และข้อดีอย่างคือช่วงนี้ ถ้าคุณตั้งใจในการทำงานนะครับวันนี้ถือว่าประสิทธิภาพการทำงานดีมีคนช่วยเหลือสนับสนุนดีมีข่าวดีๆนะครับในสิ่งที่คุณรอคอยนะฮะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงการใช้ตังค์เยอะ ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะฮะ แล้วก็ซื้อของที่ถูกใจนะบางคนอาจจะซื้อของที่มีราคาแพงก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแปลว่าการหมุนเงินใช้เงินเนี่ยยังเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับพอได้อยู่นะเรื่องเงินทอง สำคัญอย่างครับในช่วงนี้คือถ้าคุณเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะฮะ มันจะมีตัวช่วยนะครับ เตรียมมีข่าวดีๆนะฮะในช่วงสัปดาห์หน้าเกี่ยวข้องเงินทองด้วยนะฮะหรือว่าเข้าของเครื่องใช้ที่เราอยากได้นะครับ ระยะนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนจะสร้างปัญหานะครับฉะนั้นระวังคนแล้วกันนะครับถ้าผมถามว่าอะไรน่าห่วงบ้างครับคือคนนี่แหละครับคนรอบตัวคนใกล้ตัวถ้าใครทำงานกับหัวหน้าผู้บัญชาลูกน้องนะครับช่วงนี้คือเราจะเหนื่อยกับคนหรือปากคนนะฮะมันจะมีการเข้าใจผิดกันได้ง่ายด้วยนะครับ และประการสำคัญครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่าความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนะครับ มีดวง หนึ่งคนที่คุยอยู่แล้วเข้ามานะครับสองคนที่เราคุยด้วยนะฮะระยะเนี้ย เขาอาจจะกวนประสาทหรือพูดอะไรไม่เข้าหูนะฮะแปลว่าช่วงนี้สังเกตไหมมันเป็นดวงของคำพูดวาจาแรงหรือมีคนบิ้วให้เราโมโหนะครับหรือทำให้เราขุ่นเคืองใจเราอาจจะไม่ได้ทะเลาะหรือด่าใครเราอาจจะแซะหรือว่าเหน็บแนมบ้างอะไรนะฮะช่วงนี้คือ ปากค่อนข้าง เร็วแล้วก็แรงก็เตือนนิดนึงในเรื่องของวาจาแล้วกันนะครับเพราะมันจะสร้างปัญหายาวได้นะครับหรือสร้างศัตรูในที่ทำงานได้นะครับ ต่อมาเรื่องของดวงคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักเด่นนะฮะโอเคเลยนะถ้าใครที่มีคู่มีแฟนช่วงนี้คุยปรึกษาหารือหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามก็เคลียร์นะฮะหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกันได้นะครับผมก็ยังว่าเด่นว่ายังพอจะพึ่งพาอาศัยกันได้นะครับในระยะนี้ สำคัญครับระยะนี้คือ สุขภาพร่างกายตัวเองนะครับมีดวงป่วยไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายและสบายตัวมีดวงเจ็บคอนะฮะท่านที่ในวัยสวมีดวงระวังอุบัติเหตุนะครับลื่นสะดุดหกล้มนะครับแล้วก็ดวงตาสายตามีปัญหานะฮะแล้วก็สุดท้ายอย่างครับใครที่มีลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ คุณจะมีความสุขครับอยู่ใกล้ชิดเขาเขาจะเป็นที่ชาร์จแบตนะฮะ power bank เคลื่อนที่ได้คือสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าเป็น แฟนเรานะครับหรือลูกเราก็ได้นะฮะช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดเอามาชาร์จแบตซินะครับปื๊ดนะครับเอามากอดซิ แป๊บเดียวนะครับพลังงานเต็มนะฮะโอเคนะแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ช่วงนี้ปวดหัวนะฮะระวังเป็นไข้เป็นหวัดภูมิแพ้ท่านอยู่ในวัยสวท้องผูกท้องเสียนะครับอาหารเป็นพิษดูแลเรื่องอาหารดีๆนะฮะจะทำให้ป่วยหรือว่าไม่สบายคืออาหารเนี่ยนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับชาวราศี ธนูครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีในการทำการมงคลการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับการทำการอะไรก็ตามที่เราคาดหวังจะสำเร็จนะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญข้อดีในช่วงนี้คือมีคนช่วยเหลือนะครับถ้าเดือดร้อนมีคนสนับสนุนส่งเสริมหรือคอยผลักดันนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานนะครับ แปลว่าเห็นดีเห็นงามด้วย วันนี้มีข่าวดีมีโชคคุกฟลุกนะฮะ คำว่าโชคในที่นี้คือถ้าค้าขายโอเคขายดีมีกำไรพิเศษพิเศษเข้ามาหรือถ้าเป็นการงานบางทีคุณขลุกขลักอะไรอยู่อยู่ก็มีทางแก้ทางออก แล้วก็ระยะนี้ มีดวงใครที่แบบเดือดร้อนนะฮะไม่ค่อยสบายกายใจหรือมีความทุกข์วิตกกังวลใจพยายามหาที่ชาร์จแบตดีๆครับ ก็คือใครที่คุณคุยด้วยแล้วสบายใจสุดช่วงนี้ก็พยายามอยู่ใกล้ชิดเขาหรือว่าถ้าคุณมีกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วอยากทำเป็นพิเศษนะครับก็ให้ทำนะฮะผมเน้นย้ำว่า ผมอยากให้คุณ ชาร์จแบต relax นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเดือนตุลานะครับพิจิกเนี่ยดาวราหูจะย้ายจากตำแหน่งอริไปอยู่ตำแหน่งปุตตะแล้วนะฮะ ฉะนั้นมันจะมีกิจกรรมไม่ว่าเป็นงานหรือว่าเป็นโอ้โหอะไรครับให้ทำเยอะผมเลยโอเคช่วงนี้ถ้าคุณชาร์จแบตดีๆ นะครับราศีธนูนะฮะธนูเนี่ยเป็นธนูที่สำคัญอย่างนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นราศีที่ครึ่งล่างเป็นม้าครึ่งบนเป็นคนนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งล่างเป็นม้าคือการผจญภัยผมเลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ธนูครับควร เดินทางนะฮะ เที่ยวก็ได้แต่ถ้าโอ้โหไม่มีตังค์เที่ยวก็ เข้าวัดทำบุญกันนะครับหรือว่าบางคนอะไรที่เราอยากทำดีกว่านะผมบอกนี่ดีกว่าฮะอะไรที่เราอยากทำแล้วมันไม่ผิดต่อกฎหมายไม่ผิดต่อใครนะครับ ถ้าจงทำนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวธนูจะเจอภารกิจหน้าที่การงานนะฮะแล้วก็โอ้โหอะไรเต็มหมดนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะซึ่งธนูมันบอกว่าดาวราหูนะฮะเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนนะฮะของภพปุตตะเขาจะคลายออกจากพฤหัสดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวของราศีธนูธนูจะท้องฟ้าจะเปิดนะครับ คุณจะเห็นช่องทางการหาเงินช่องทางการทำงานช่องทางพิเศษพิเศษเต็มหมดนะครับฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่คุณจะลุยงานได้เต็มที่นะฮะเดี๋ยวบอกกันนะครับว่าดาวราศีธนูนะครับ คือดาวพฤหัสดาวประจำตัวเนี่ยจะเริ่มโล่งโปร่งใจหลังดาวราหูย้าย17นี้เป็นต้นไปครับนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณคิดที่หวังที่ตั้งใจนะฮะหรือภารกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานคุณจะลุยทำเต็มที่ไปหมดนะฮะนี่คือสิ่งที่เจอ นั่นแปลว่าคุณจะไม่ว่างแล้วนะ ธนูนะครับต้องพักผ่อนต้องชาร์จแบต ฉะนั้นนี่นะฮะคือสิ่งที่ฝากไว้นะครับ แล้วก็ธนูอย่างครับในช่วงนี้ถ้าเรื่องของความรักนะครับทั้งโสดและไม่โสดนะครับความรักเด่นนะฮะดีมากเลยนะเพราะว่าดาวพุธคือดาวคู่ครองคนรักนะครับระยะนี้ดาวพุธโคจรโดดเด่นนะครับมีโอกาสที่จะ ทำอะไรก็ตามนะฮะสำเร็จเรื่องของการงานและความรักนะครับดาวพุธโคจรเป็นมหาอุดนะครับช่วงนี้มีงานให้ทำต่อเนื่องนะฮะแล้วก็งานอยู่ๆก็งานเยอะปลื้อขึ้นมาเต็มหมดนะครับมหาอุดคือเรียกว่าจำนวนที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ มันเป็นดาวการงานแปลว่างานก็เพิ่มขึ้นนะฮะดาวพระจันทร์มา spark ปึ้งนะครับมันทำให้ มีภารกิจหน้าที่การงานอะไรที่นอกเหนือจากที่เราคาดคิดไว้นะครับวันนี้ว่า เวลาหมดไวนะครับแป๊บแป๊บหมดวันแป๊บมืดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็ สุขภาพร่างกายครับปวดหัว แล้วก็ระวังภูมิแพ้นะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องในวัยสวผมก็ห่วงเรื่องของปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็หัวเข่ามีปัญหานะครับโอเคเนาะมาดูบทสรุปนะครับ ราศีตุลนะฮะเสน่ห์ตุลนะฮะเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้โงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำการมงคลการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในการทำงานนะฮะถ้าใครทำงานนะฮะแต่ใครที่ไม่ทำงานผมก็เตือนนิดนึงว่าระยะนี้ครับดาวพระจันทร์นะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งของเรือนของดาวพฤหัสนะฮะก็เตือนระวัง มีเรื่องขัดใจกับผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ หรือคนที่อายุมากกว่านะฮะจะสร้างปัญหาหรืออาจจะไปสร้างปัญหาให้ท่านด้วยก็ได้นะไม่ใช่ว่าท่านจะสร้างปัญหาให้กับเราแต่เราอาจจะโดนท่านดุอะไรนะฮะหรือว่าโดนพูดหรือบ่นอะไรนะฮะช่วงนี้ก็ ราศีตุลช่วงนี้เซนซิทีฟนะฮะ เจอคำพูดคำบ่นคำอะไรก็ตามรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากทนเหมือนเดิมนะฮะอารมณ์มันจะปริ๊ดขึ้นมาไวมากนะครับฉะนั้นระวังอารมณ์แล้วก็ความขัดแย้งนะฮะกับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ งานอุปสรรคต่างๆมันมีตามปกติของมันนะฮะแต่ผมดูตอนจบว่าสวยงามคือจบสวยแปลว่าภารกิจสิ่งที่คุณทำหรือว่าอะไรที่เรา จำเป็นหรือต้องการนะครับ ท้ายที่สุดจะได้มานะครับบางทีคุณอยากได้สักอย่างหนึ่งแต่ว่า ต้องใช้แผนหรือต้องวางแผนหรือต้องทำอะไรก็ตามสุดท้ายจะได้มานะฮะโอเคเนาะ ต่อมาครับคนราศี พิจิกนะฮะเรื่องของเสน่ห์ครับเสื้อผ้าวันนี้เน้น two-tone 2สีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตา แล้วก็ปากแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีนะครับ แต่งหน้าอ่อนๆนะฮะกิจกรรมภารกิจคนราศีพิจิกนะฮะคือ 1 เรื่องของการหมุนเงินช่วงนี้จะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็หมุนเงินได้ดาวประจำตัวช่วงนี้มารุมมาตุ้ม อยู่กับดาวที่ไม่ถูกชะตากับเรานะฮะหรือว่าดาวคู่ศัตรูแปลว่าอุปสรรคจุกจิกจะเยอะ แล้วก็มีคนกวนประสาทหรือคนไม่อำนวยความสะดวกหรือบางทีคนอาจจะเราต้องการให้ใครทำอะไรแล้วเขาไม่ทำตามนะครับ เราก็จะหงุดหงิดเรื่องนั้นนะฮะ รวมถึงมันจะมีปัญหาเรื่องงานนะครับเข้ามาให้เราได้กังวลด้วยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พิจิกจะมีความกังวลแต่ข้อดีคือ1เคลียร์ทุกอย่างได้นะไอ้ที่บอกปัญหาทั้งหลายแหล่เนี่ยเดี๋ยวก็เคลียร์ได้นะฮะเดี๋ยวก็จัดการได้นะฮะพอไหวอยู่นะ พิจิกมันต้องมีปัญหาก่อนแล้วค่อยมีทางออกเสมอเหมือนกันนะฮะมันจะไม่แบบได้อะไรมาชิวๆ หรือว่าวันนี้มันจะโล่งโปร่งใจมันก็ไม่นะฮะมันจะต้องมีปัญหาอะไรสักก่อนแล้วเราต้องเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหานะครับโอเคครับต่อมาครับสุดท้าย ชาวราศีธนูครับ ราศีธนูครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะครับและข้อดีคือดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธนะครับอยู่ตำแหน่งการงานนะครับเพราะฉะนั้นดาวกลุ่มนี้มันจะ spark ทำให้มีภารกิจอะไรที่นอกเหนือจากงานหลักแล้วด้วย มีเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญให้ต้องเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหา ช่วงนี้คำพูดวาจาแรงระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายหรือถ้าโมโหใครอย่าไปพิมพ์ นะฮะออกโซเชียลนะครับเดี๋ยวเดือดร้อนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้มีคน เขาเรียกว่าอิจฉาริษยานะฮะหรือว่ากลั่นแกล้งรังแกระวังคนแทงข้างหลังนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะฮะข้อดีครับช่วงนี้คือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรตามคุณจะเคลียร์แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาจนสุดท้ายสำเร็จนะครับข้อดีอย่างครับในช่วงนี้ฮะคือเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับชื่อเสียงฮะโคจรตำแหน่งการงานแปลว่าภารกิจใดที่ต้องทำนะครับถ้าคุณทำงานเนี้ยผมว่าเป็นวันที่ยุ่งวุ่นวายแต่ท้ายที่สุดแล้วจบสวยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งเรียกว่าเรือนภพพันธุนะฮะ มันจะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะครับหรือมีเรื่องแบบ ไม่ค่อยสบายใจหรือร้อนใจนะฮะหรือว่ามีความทุกข์ใจบางคนนะฮะกับคนในบ้านนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ก็บอกว่ามันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับในช่วงวันนี้ประคองประคองให้จบวันนะครับเดี๋ยวมันก็หมดวันนะฮะ โดยรวมแล้วนะครับผมมองว่าดีมากกว่าไม่ดีเพียงแต่ว่าถ้าอะไรที่มากระทบนะฮะเกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัวนะครับบางทีเราจะเซนซิทีฟเป็นพิเศษนะฮะเรื่องงานเรื่องใครต่อว่าคือธนูไม่กลัวนะครับแต่ถ้าต้องมีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ามีเรื่องหนักใจทุกข์ใจนะฮะคนราศีธนูจะเซนซิทีฟเรื่องเหล่านี้มากกว่านะครับแล้วก็พยายามมีเวลาให้กับคนในครอบครัวเป็นพิเศษหน่อยนะโอเคนะครับ จบครับขอบคุณที่ตามทุกท่านนะฮะแล้วก็ท่านที่ฟังกลางคืน ก็หลับฝันดีทุกวันนะครับท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะฮะคิดสิ่งใดสำเร็จ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับไปแล้วฮะโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ